ท่านเจอกับผมอีกแล้วชายกับ Estate Corner โคราชนะครับ วันนี้เนี่ยตอนนี้ผมอยู่ที่บขสเก่านะครับบขสเก่าอยู่ด้านหลังผมนี่เองอยู่ด้านฝั่งด้านนี้นะครับ วันนี้เนี่ยใครที่กำลังมองหาโชว์รูมนะครับ ไม่ว่าคุณอยากจะเปิดร้านเหล้านะครับ ร้านชุดแต่งงานนะครับ ร้านตัดผมโชว์รูมโชว์ร้านแอร์นะครับ หรืออยากจะทำผับบาร์อย่างเงี้ย ผมมีที่ที่หนึ่งนะครับที่สวยมากแล้วไม่มีที่อื่นในโคราชละนะครับ พื้นที่ใช้สอยเยอะมากอยู่ใจกลางเมืองด้วย ตามผมมาครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาเสนออาคารอเนกประสงค์นะครับ เป็นสามคูหา ซึ่งคุณสามารถแบ่งแยกได้นะ หรือคุณจะเช่าทั้งสามคูหาเลยก็ได้นะครับ อยู่ กลางแยกบขสเก่าเลย คือเอาง่ายๆ เส้นนี้นะ รถเมล์ประมาณเกินครึ่งของโคราชอ่ะจะต้องมาผ่านเส้นนี้ แล้วเกือบทุกคนที่มาโคราชก็จะต้องผ่านเส้นนี้นะครับ ทรัพย์ที่เราจะมาเสนอให้เช่าวันนี้นะครับ ก็คือสามห้องด้านหลังเนี่ยแหละสามห้องเนี่ยเพิ่งทำใหม่ด้วยนะครับ พื้นที่ใช้สอยเยอะมาก พื้นที่ใช้สอยเนี่ยเกือบสี่ร้อยตารางเมตรเลยนะ คุณจะหาพื้นที่กลางเมืองเกือบสี่ร้อยตารางเมตรไม่มีอีกแล้วบอกเลยนะครับ ก็คือให้เช่าตรงนี้มีสองชั้นด้วยนะ เดี๋ยวผมพาเดินไปดูข้างในกันครับว่าสามห้องนี้มีจุดเด่นอะไรกันบ้างครับ พาไปดู ตึกที่เราจะให้เช่าวันนี้นะ ผมอยากให้ดูถนนเส้นนี้ก่อนซึ่งถนนสุรนารีนะครับ ผมว่าทุกคนที่อยู่ในโคราชเคยมาเส้นนี้จะต้องผ่านใช้ชีวิตประจำทุกวันแน่ เพราะว่าเป็นย่านธุรกิจหลักๆของโคราชเลยนะครับ ตรงไปเส้นเนี้ยคุณจะเจอตลาดแม่กิมเฮงไม่กี่ร้อยเมตรด้านนี้ แล้วตรงไปอีกนิดหน่อยครับ คุณก็จะเจอกับ ย่าอนุสาวรีย์ย่าโมแล้วนะครับ ซึ่งใกล้มากแล้วคนผ่านวันหนึ่งผมว่าประมาณสักสี่ห้าพันคันได้นะครับ แล้วร้านอาหารนะครับ ตอนเย็นเนี่ยคุณจะเห็นว่าคนแทบแทบจะเดินเบียดกันเลยนะครับร้านอาหารแถบนี้จะเยอะมากเลย ใครที่มองอยากจะเปิดร้านเหล้าอยู่นะตอนนี้ขาดร้านเหล้ามากเลย อยากจะเปิดร้านแอร์โชว์รูมรถมอเตอร์ไซค์นะครับร้านตัดผมที่อยู่ตรงกลางอย่างเงี้ยผมว่าก็เหมาะมากหรือว่าคุณอยากจะทำออฟฟิศที่แบบอยากให้เห็นเด่นๆใจกลางเมืองตรงนี้ก็เหมาะมากเลยเดี๋ยวผมพาคุณกันไปเดินดูข้างในกันครับ ที่เราจะมาปล่อยเช่าวันนี้นะ อยู่ใจกลางสามแยกเลยนะครับ เด่นมากแล้วสูงครับ ไม่ใช่อาคารเตี้ยๆนะอาคารสูงทำไว้สองชั้นด้วยนะครับหน้ากว้างนะครับถึงสิบสองเมตร แบ่งเป็นสามห้องห้องละสี่หนึ่งสองสามก็คือสามห้องรวมกันเป็นสิบสองเมตรนะครับ ซึ่งพื้นที่ใช้สอยนะครับ เฉพาะชั้นล่างเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบสองตารางเมตรเลยนะ ปกติคุณเช่าตึกแถวนะครับ ไม่ถึงร้อยแน่นอน อันนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบสองตารางเมตรคือเยอะมาก เดี๋ยวผมพามาเดินดูข้างในกัน เขาเอาไว้วางเฟอร์นิเจอร์นะครับถ้าเกิดคุณจะสนใจทำอย่างอื่นเนี่ยเขาก็ขนออกให้คุณได้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยจุดเด่นอย่างแรกก็คือเขาเดินไฟแยกให้เลยนะ คุณอยากจะเช่าสามห้องเลยก็ได้นะครับ เช่ารวบสามห้องก็ได้ หรือคุณอยากจะเช่าสองห้องก็สองห้องด้านฝั่งนี้กับฝั่งนี้ ซึ่งเขาเดินไฟแยกไว้ให้แล้ว หรือว่าเช่าห้องเดียว คุณก็เดินไฟเดินด้านนี้แล้วนะครับ แล้วฝ้านะครับ จุดเด่นก็คือฝ้าอย่างหนึ่งฝ้าสูงมากนะครับ ฝ้าสูงสามเมตรครึ่งเนี่ยเกือบสี่เมตรเลย ฝ้าสูงนะโครงสร้างดีอยากจะกั้นห้องก็กั้นได้ คุณจะเช่าสามห้องสองห้องหนึ่งห้องเขาก็มี option ให้หมดเลยเดินไฟแยกและที่สำคัญ เขาติดกล้องวงจรปิดให้แล้วนะครับ ทางด้านด้านนี้ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้างติดให้แล้วห้าตัวเลยติดแยกไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของที่นี่นะครับ ก็คือเขามีอยู่สองชั้นนะครับ ซึ่งเป็นบันไดแยกซ้ายกับแยกขวานะครับ คุณจะเช่าหนึ่งหนึ่งห้องสองห้องสามห้องคุณก็เดินขึ้นได้ด้วยเหมือนกันนะครับ พาไปเดินดูข้างในกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยสร้างมาได้ไม่ไม่ถึงปีเลยนะ แล้วก็สร้างใหม่พื้นทำใหม่ทุกอย่างทำใหม่หมดเลยนะครับ พื้นก็อย่างดีเป็นแกรนิโต้นะครับ เดินไฟอะไรไว้ให้หมดแล้วด้วย ลึกนะครับ ลึกจากด้านหน้า นับจากตัวตึกด้านหน้าไปถึงด้านหลังอ่ะอยู่ที่ สิบหก เมตรนะครับ หน้ากว้าง สิบสอง ลึก สิบหก นะครับ มีห้องน้ำแยกซ้ายและขวาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินขึ้นไปดูข้างบนกันครับ เดินขึ้นมาอยู่ที่ชั้นสองนะครับ ซึ่งชั้นสองเนี่ยเขาก็ คือทำพื้นไว้ให้แล้วนะครับ ใครที่แบบจะทำโชว์รูมด้านล่างนะครับ แล้วด้านบนทำเป็นออฟฟิศสำนักงานเนี่ยคุณก็สามารถทำได้นะครับ โดยที่มีกล้องอยู่ด้วยอีกสองตัวด้านฝั่งด้านนี้นะครับ อันนี้เขาก็ทำเป็นโกดังให้ดูครับว่าพื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่ อันนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบตารางเมตรได้แล้วนะ พื้นที่ใช้สอยด้านบนนะครับ ถ้าเกิดคุณจะเช่าสองห้องเขาก็จะกั้นตรงนี้ให้นะครับ กั้นด้านนี้ อันนี้ก็เป็นฝั่งห้องเดียวไป นะครับ ก็พื้นที่เยอะมาก เยอะจริงๆ เดินไฟให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ใครที่สนใจนะครับที่จะเช่าตึกสามห้องนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะช่วยจุดเด่นให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างแรกก็คือไม่มีที่แบบนี้ในใจกลางเมืองโคราชแล้วแน่นอนพื้นที่ใช้สอย สามร้อยแปดสิบ กว่าตารางเมตรใจกลางเมืองโคราชหน้ากว้างถึง สิบสอง เมตรเนี่ย ไม่มีแล้วนะครับ <laughs> ไม่มีอีกแล้วนะครับ แล้วอยู่ใจกลางเมืองตรงที่ว่า ทั้งเส้นนี้และเส้นนี้เนี่ยเป็นแหล่งของกินของเมืองโคราชแล้วถนน ถนนเส้นนี้นะ มีรถเมล์เนี่ยผ่านผ่านเกือบครึ่งค่อนค่อนโคราชจะต้องมาผ่านเส้นนี้นะครับ แล้วไปง่ายครับเป็นเส้นทางหลักที่จะทะลุไปทางเจออนุสาวรีย์ย่าโมด้วยนะครับ แล้วก็จะไปเจอตลาดแม่กิมเฮง จะไปเทอร์มินอลก็ง่ายใกล้ๆใกล้ไหมครับ ไม่ถึงหนึ่งกิโลนะครับ ไปเดอะมอลล์ก็ไม่ถึงหนึ่งกิโลนะครับ ไปไปไหนก็ใกล้ไว้ง่าย ๆ เลย แล้วเดินทางสะดวกครับ รถสัญจรใส่มาเยอะนะครับสำหรับใครที่มองหาที่ทำโชว์รูมนะครับอยากให้คนเห็นเยอะๆเนี่ยคุณต้องตั้งตรงนี้เพราะอยู่กลางสามแยกเลยสามแยกจากเมืองอะเข้ามายังไงก็ต้องเห็นร้านคุณแน่นอนแล้วร้านโปร่ง สูงด้วยนะครับ แล้วก็เดินระบบไฟไว้ให้หมดแล้วนะครับ มีกล้อง ซี ซี ที วี ให้หมดแล้วนะครับ แล้วมีสองชั้นด้วยพื้นที่เยอะนะครับเหมาะแก่ใครบ้างธุรกิจเช่นร้านตัดผมนะครับ โชว์รูมมอเตอร์ไซค์ร้านแอร์นะครับ หรือว่าอยากจะทำผับบาร์ตรงนี้ก็ได้นะ อยู่ใจกลางด้วย ตอนเย็นในคนเยอะมากเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับเขาแบ่งปล่อยเช่าได้ สมมติว่าคุณอาจจะใช้ไม่ถึงสามห้อง คุณอาจจะใช้สองห้องก็ได้ หรือคุณอยากจะใช้ห้องเดียวเขาเขาก็กั้นให้หมดเลยนะ เดินไฟไว้ให้หมดแล้วนะครับสามห้องนี้นะเขาให้เช่าเพียงเดือนละ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะ กับ สี่ร้อย ตารางเมตรเนี่ยเกือบ สี่ร้อย ตารางเมตร ถือว่าคุ้มมากเลยนะครับสี่เกือบ สี่ร้อย ตารางเมตร สามร้อยแปดสิบ กว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน เท่านั้นนะ ไม่มีอีกแล้วนะครับ ใครอยากจะแบ่งเช่าก็มาคุยราคากันได้ แล้วราคาที่ต่อรองได้อีกนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเรามาได้ครับ Estate Corner โคราช แล้วสุดท้ายนะครับ ใครที่มีทรัพย์ดีๆ สวยๆ นะครับ อยากจะปล่อยเช่าหรืออยากจะขายก็ติดต่อเราได้กับ Estate Corner โคราช แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับผมชาย สวัสดีครับ
สำหรับใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ แล้วสนใจอยากจะฝากขายทรัพย์กับทางเรานะครับ คุณก็เข้าเว็บไซต์เลยนะครับ พิมพ์มาที่ estate ขีดโคราช ดอท คอม อ่า เข้ามาได้เลยนะครับ พอเข้ามาเนี่ยคุณก็จะเห็นเมนูต่างๆนะครับ กดเข้ามาที่เมนู เลือกคำว่าฝากขายฝากเช่านะครับ นี่ แล้วคุณก็จะเจอเหตุผลที่จะต้องเลือกเรานะครับ หนึ่ง เราเป็นที่ปรึกษาด้านการขายทำงานเปิดเผยครับ พาลูกค้าชมด้วยโดยที่คุณไม่ต้องเสียเวลาพาชมเอง โฆษณาให้ฟรีด้วยนะครับ เป็นช่วยเจรจาต่อรองด้วย ไม่เก็บค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าเกิดว่าขายไม่ได้ และดูแลการซื้อการขายจนจบจนโอนได้เลยนะครับ เราจัดหาสินเชื่อให้สุดท้ายคือเราไม่บวกไม่เทิร์นแน่นอนนะครับ อ่า ถ้าเกิดคุณตัดสินใจแล้วจะฝากให้เราปล่อยขายปล่อยเช่าหรือทั้งขายทั้งเช่าคุณก็ติ๊กมาได้เลย สมมุติว่าคุณฝากขายนะครับ ทรัพย์อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา อยู่อำเภอ อำเภอเมืองนครราชสีมานะครับ ประเภทของทรัพย์ที่คุณอยากจะฝากขายวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นทาวน์โฮมคอนโดที่ดินเปล่าอพาร์ตเมนต์โกดังโรงงานโรงแรมรีสอร์ทอาคารพาณิชย์นะครับ กิจการร้านค้าทั้งหมดเรารับฝากขายหมดเลยนะครับ สมมุติว่าคุณต้องการจะฝากที่ดินเปล่านะครับ นี่ ราคาที่ดินเปล่านี้ สามล้านบาท อ่า คุณก็ใส่รายละเอียดมาได้เลย ที่ดินเปล่านี้จำนวนนะครับ สามร้อย ตารางวา นะครับ ติดถนน มิตรภาพ หน้ากว้าง ยี่สิบ เมตร ใกล้เดอะมอลล์มีจุดเด่นตรงไหนเนี่ยของที่ดินเนี่ยคุณใส่มาได้เลยนะครับ ใกล้เดอะมอลล์ อ่า แล้วก็จุดเด่นอะไรใส่มาได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ขอชื่อที่อยู่ติดต่อด้วยนะครับ สมมุติว่าชื่อว่านาย Estate Corner อ่านาย Estate Corner นะครับ อีเมลนะครับ ก็เป็นอีเมลคุณได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็ใส่เบอร์โทรคุณได้เลย นี่ แล้วเพียงแค่นี้ครับ คุณก็กดส่งข้อความ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่จากทาง Estate Corner โคราชเนี่ยเราโทรติดต่อหาคุณเอง สำหรับใครที่ดูซับนี้อยู่นะครับ แล้วชอบนะครับ คุณก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือว่าจะคลิกดูวิดีโอต่อไปได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามทางช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ